เอาละครับเพื่อนๆก็ กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel เช่นเคย TPGM Channel เช่นเคยนะครับทุกคนแอดแบงค์จะมาแนะนำวิธีการฟาร์มโมริออนนะครับนะมันไม่ 100%นะครับการฟาร์มโมริออนนะไม่มีสูตรไหนใน YouTube 100%แน่นะครับนะแต่มันมีวิธีฟาร์มนะครับที่แบบว่า มีเปอร์เซ็นต์ได้มากกว่าคนอื่นเขานะครับซึ่งนะครับนะเมื่อวานนะครับมันเพิ่ง reset ไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับเนาะ dungeon นะครับนะมันจะ reset ทุกตี 3ในประเทศไทยนะครับปัจจุบันอยู่ในเซิร์ฟของ global นะ เมื่อวานแอดฟาร์มมาได้3เม็ดนะครับนะ3เม็ดอ่ะ2เม็ดเป็นเม็ดที่ขายได้นะครับนะ แล้วก็อีก1เม็ดเป็นเม็ดผูกมัดนะครับนะเม็ดที่ขายได้อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับนะลิ้นมันจะพันๆกันหน่อยขอโทษที <laughs> นะก็ขายกันอยู่ประมาณ90เพชรนะครับวางขายอยู่ประมาณ 1,534 ชิ้นนะครับนะถ้าอยากจะหาเพชรใช้นะครับง่ายๆเลย ฟาร์มโมริออนขายผมว่าตอนนี้ง่ายสุดแล้วนะครับนะ วิธีฟาร์มโมริออนนั้นนะครับนะเราจะฟาร์มได้ตรง dungeon ตรงนี้นะครับนะตรงแดนแห่งความรุ่งเรืองนะครับนะเราจะฟาร์มได้1ชั่วโมงต่อ1วันนะครับนะ มันจะมี40มี30มี40 50 60นะครับนะแต่ dungeon นะครับนะไม่ได้เพิ่ม rate การฟาร์มแต่มันจะเพิ่มพวกถุงเงินพวกนี้นะครับนะเห็นไหมถุงเงินเนี่ยถุงเงินพวกนี้มีราคานะครับพวกถุงเงิน เห็นไหม ถุงเงินแล้วก็จะเป็นแบบคำสั่งกิลนะครับนะคำสั่งกิลยังไม่มีราคานะครับนะเหรียญพวกนี้มีราคานะครับเอาไว้ปลดล็อกพวก achievement ได้นะครับ ถุงเงินเนี่ยผมไม่มั่นใจอ่ะในตลาดมันขาย150เพชรอ่ะมันน่าจะเอาไว้ดึงเพชรหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับนะผมไม่มั่นใจว่ามันอะไรกันยังไงนะถุงเงินนะครับใครรู้ช่วยบอกทีว่าทำไมมัน ขายตั้ง150นะครับเหตุผลที่เอาไว้ขายทำไม นะครับนะ ปกติผมได้มาผมยัดร้านตลอดอ่ะ <laughs> นะครับนะ dungeon นะครับ แดนแห่งความรุ่งเรืองนี้นะครับจะมีอยู่4พื้นที่นะครับนะอย่างที่บอกไปนะครับนะปกติอ่ะผมแนะนำให้ฟาร์ม dungeon 40 มากกว่าถ้า damage ถึงนะหรือว่าถ้าไม่ไหวก็ฟาร์ม30ก็ได้เพราะทำไมถึงไม่แนะนำ30 30แบบ bot มันเยอะนะครับนะทุกคนจะมุ่งไปที่30เพราะ1เลยนะครับ มอนมันตายง่ายนะครับมอนตายง่ายหมายความว่าเรามีโอกาสได้ของมากขึ้น นะครับนะมันก็ดีต่อการฟาร์มด้วยแหละนะครับนะมันก็ดีอ่ะมันก็ดีอ่ะนะครับนะถ้า40เนี่ยถ้าเราปิดมอนไวนะครับนะแล้วก็มีโอกาสได้ของพวกนี้ด้วยไงมันก็ดีกว่านะครับคนที่จะไปอ่ะมันก็จะน้อยกว่านะครับแต่ผมก็ฟาร์มแต่30อ่ะดีกว่า 30 อย่างที่บอกอ่ะมันปิดมอนไวเว้ยนะครับนะปิดมอนไวแล้วก็ มีโอกาสได้ของที่มากขึ้นนะครับในพื้นที่นี้ผมไม่แนะนำนะครับนะถ้ามาคนเดียวนะครับมาคนเดียวแบบมาแบบไม่มีเพื่อนเลยแนะนำว่าไม่ต้องปาร์ตี้กับใครนะครับนะให้ปาร์ตี้คนเดียวนะครับเพราะ ปาร์ตี้อ่ะมันจะมี ลำดับนะครับการ เขาเรียกอะไรของตกอ่ะมันจะมีพวกลำดับของตกอ่ะนะครับก็ไม่แนะนำเนาะนะครับไม่แนะนำเพราะถ้าของตกมาแล้วเขาออกเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมนะครับเดี๋ยวผมไปหาจุดฟาร์มก่อน คนเยอะนะครับในเนี้ยเห็นไหมคนเยอะมากๆเลยนะครับคนโคตรเยอะ อ่ะตรงนี้ก็ได้อ่ะตรงนี้ไม่มีคนนะครับตรงนี้เราก็เปิดฟาร์มไว้นะครับปกตินะครับเปิดฟาร์มไว้ปกติแต่มันจะมีเทคนิคในการดู monster นะครับให้เรากดตัว M ขึ้นมานะครับนะให้เรากดตัว M ขึ้นมาใช่ไหมนะครับนะมันจะมีบอกเลยว่าอ่ะ ชั้น 30 มี monster ประเภทไหนบ้างนะครับนะ ชั้น 50 มี monster ประเภทไหนบ้าง drop อะไรนะครับนะเห็นไหมเราดูแค่ชั้น 30ก่อนแล้วกันเห็นไหมครับ drop พวกคาถาพวกนี้นะครับขายได้ชิ้นละหมื่นนะพวกนี้นะครับขายได้ชิ้นละหมื่นผมไม่รู้ว่ามันเอาไปใช้ได้หรือเปล่านะ ไอของพวกเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรเพื่อนๆรู้ตอบดีดิแต่มันขายได้ชิ้นละหมื่นถือว่าโอเคอยู่นะครับนะ ตราแห่งความรุ่งเรืองนะครับเอาไว้ปลดล็อก achievement เนาะนะครับเนี่ยเห็นไหมเอาไว้ปลดล็อกความ achievement นะครับปลดล็อกแม่นยำปลดล็อกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่เราตามหามากที่สุดก็คือโมริออนนะครับนะโมริออนผูกมัดนะครับเราจะ ขายไม่ได้นะครับแต่โมริออนธรรมดาเนี่ยเราจะสามารถขายสู่ตลาดได้นะครับแต่อันเนี้ยมันคือโมริออนที่เราเอาไว้ craft ของอันเนี้ยโมริออนที่เราเอาไว้ขายนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงไม่งงนะครับนะเลื่อนลงมาข้างล่างอีกจะเป็นรูป monster ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไป1ครั้งนะครับเพื่อดูว่า monster ตัวไหนมัน drop โมริออนมากสุดนะครับลิ้นพันกันนะครับนะเห็นไหม monster กอบบินขุดเหมืองนะครับนะมันมีพวกอาวุธขยะเยอะนะครับ โอกาส drop โมริออนเนี่ยมัน 1 2 3 4 5 6 7นะครับ1ใน7อ่ะถ้าจะ drop โมริออนนะครับแล้วพลจู่โจมแหละนะครับพลจู่โจมกอบบินก็เหมือนกันเห็นไหมนะครับนะขยะเหมือนกันนะครับนะนักเวทกอบบินอ่ะ นักเวทกอบบินดีหน่อยนะครับนะมี 1 2 3 4 5 1 ใน 5 เราจะได้โมริออนนะครับนะแต่ถ้าเป็นกระต่ายนะครับนะหางฝุ่นเนี่ยเรามีโอกาสแค่1ใน3นะครับในการ หา หรือว่ามีโอกาสได้โมริออนนะครับก็แนะนำให้ทุกคนไปตีกระต่ายหางฝุ่นนะครับก็มันก็ drop แค่นี้เห็นไหมนะครับเห็นไหม มันง่ายกว่าเว้ยดีกว่าเราจะสุ่มตี monster แบบมั่วซั่วเข้าใจปะ มันง่ายกว่านะครับโอกาสมันง่ายกว่าเห็นไหมพวกกอบบินมันไม่ drop ใช่ไหมสมมติแอด ผมอยากตีแต่กระต่ายจะทำไงดีนะครับนะก็แนะนำนะครับนะให้หาจุดนะครับนะครับหาจุดที่กระต่ายมันเกิดเยอะๆอย่างเช่นจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับนะตรงเนี้ย กระต่ายมันเกิด2ตัวใช่ไหมเดี๋ยวผมไปดูตรงอื่นก็ได้ อ่ะอย่างเช่นตรงเนี้ยนะครับจุดศูนย์กลางอ่ะกระต่ายมันเกิด2ตัวก็ให้เรายืนตรงเนี้ยไว้นะครับนะ ให้เรายืนตรงเนี้ยไว้นะครับยืนไว้เลยนะครับนะ นะครับนะให้เรายืนไว้พอเรายืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะให้เรากดมาที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับแล้วก็ตั้งค่าตรงนี้นะครับนะให้มาตรงที่ต่อสู้นะครับปรับนะครับระยะต่อสู้ให้มาเป็นที่20ตรงนี้นะครับนะปรับไว้ให้เป็นตรง20ตรงนี้เนาะนะครับมันจะได้ไม่วิ่งไกลจากจุดศูนย์กลางที่เราตั้งไว้นะครับนะและมันก็จะมีอีกหนึ่งตรงนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัสนะครับก่อนลงดันนี้เนาะมันก็จะเป็นตรงเดี๋ยววะอ่ะนะครับนะตรงฟังก์ชันความสะดวกตรงนี้นะครับนะตอนแรกอ่ะเราจะเปิดตรงนี้ไว้ถูกต้องไหมนะครับรับปาร์ตี้อัตโนมัตินะครับผมแนะนำให้ปิดไว้ จะดีกว่านะครับนะผมแนะนำให้ปิดไว้จะดีกว่า เพราะนะครับถามว่าทำไมสมมุตินะครับนะ ถ้าเราไปเข้าตี้กับใครก็ไม่รู้นะครับกับใครก็ไม่รู้แล้วนะครับนะสมมติผมสร้างปาร์ตี้อะ แล้วเขาแบ่งของตามลำดับ ของมันจะเข้าหัวก่อนเป็นคนแรกครับใช่ไหม สมมติ ไอหัวเนี่ยได้โมริออนเรียบร้อยแล้วนะใช่ไหมครับ มันก็กดออกนะครับนะ ปาร์ตี้อ่ะ เราอ่ะตั้งระบบไว้มันจะรับอัตโนมัตินะใช่ไหมมันก็จะสร้างใหม่นะครับนะเห็นไหมมันก็จะสร้างใหม่ พอมันได้โมริออนแล้วมันก็จะ ยกเลิกนะครับนะโมริออนไม่มีวันเข้าเราเลยนะครับ ถ้าเรา เข้ามาในนี้แล้วปาร์ตี้กับคนที่ไม่รู้จักหรือว่า เจอไอ้พวกหัวเหลี่ยมหัวหมออย่างนี้นะครับนะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเซ็งมากๆเลยนะคนที่ชอบเอาเปรียบเพื่อนเนี่ยนะครับมันจะแบบปรับแบบสุ่มก็ได้เว้ยแต่ผมเชื่อว่ายังไงมันก็ไม่ปรับมันจะปรับแบบนี้นะครับเพื่อให้มันได้นะครับ เราก็เลย ปิดนะครับปิดปาร์ตี้ไปเลยดีกว่านะครับนะปิดปาร์ตี้ไปเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องปาร์ตี้กับใครนะครับ โอกาสแชร์ของก็มีโอกาสแชร์ของก็ไม่ต้องเข้าใครด้วยนะครับ เข้าแค่เราคนเดียวนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ อันนี้คือเทคนิคในการฟาร์มแบบเขาเรียกอะไรอะฟาร์มแบบฉลาดนะครับนะแล้วคุณจะรวยไวนะครับนะแล้วก็มีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ มาตรงออร่าตรงนี้นะครับ คุณเห็นไหม คุณกดออร่าขึ้นมาครับ มันจะสาดแผ่ออร่าขึ้นไปนะครับ ตัวอะไรที่เรามองหาอยู่กระต่ายใช่ไหมครับเราก็เลื่อนดูนะครับกระต่ายอยู่ไหนกระต่ายหางฝุ่นอยู่นี่นะครับ10ก็กดวิ่งไป1 ชั่วโมงนะครับกับการไล่ตีกระต่ายนะครับ แล้วเรามาโฟกัสแต่กระต่าย ผมว่าคุ้มกว่า นะครับนะคุ้มกว่าเยอะเลยอ่ะกดอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมกระต่ายหางฝุ่นเกิดอีกแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมมันสามารถกดได้เรื่อยๆอ่ะ ดูดิเห็นไหมกดอีกแล้วอ่ะตีแต่กระต่ายครับสั่งให้ตีแต่กระต่าย สั่งให้ตีแต่กระต่ายได้เลย เห็นไหมครับอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีมากดูดิอ่ะ ถ้ากระต่ายหมดแล้วกดอีกนะครับนะถ้ากดอีกนะครับนะมันจะบอกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตามระยะความไกลนะครับของ ตามระยะความไกลของ monster ที่อยู่ใกล้เรานะครับนะกดได้เรื่อยๆเลยเห็นไหมครับ มันไม่สามารถล็อก monster ได้นะครับ ว่าจะให้ตีตัวไหนนะครับเห็นไหมบางครั้งมันก็กดเจอมั่งไม่เจอมั่งนะครับ แล้วแต่นะครับเห็นไหม ผมว่า1 ชั่วโมงอ่ะ มีใครเคยทำไหมแบบกดตีแต่กระต่าย1 ชั่วโมงอ่ะมันคุ้มไหม เออ <laughs> มันคุ้มไหมเออ คุ้มไหมที่จะแบบนั่งทำอ่ะมันล็อกไม่ได้ไงเออมันน่าเศร้าตรงที่มันล็อกไม่ได้นะครับ เราก็ต้องพยายามยืนอยู่ตรงจุดศูนย์กลางนะครับนะแต่เราอ่ะ พวกสายประชิดอย่างเช่นดาบพวกหอกหรือว่า dagger อะไรเงี้ยนะครับนะมันจะเสียเปรียบพวกนักเวทสายโจมตีแน่นอนอยู่แล้วนะครับนะอันนี้มันเป็นเราต้องทำใจเว้ยเข้าใจว่าเราต้องทำใจว่าไอ้เหี้ยถ้าเราเล่นสายประชิดอ่ะเราต้องทำใจว่าไอ้เหี้ยกูแบบ เสียเปรียบอยู่แล้วอ่ะนะครับเออพวกสายพวกนั้นอ่ะ damage ก็แรงนะครับนะ skill ก็ไวยิ่งเป็นพวกแบบเทพๆแล้วมาลงด่าน30นะผมว่าแม่งตีแบบ2 ที monster ก็แตกแล้วอ่ะเออเข้าใจปะ ไอ้พวกนั้นมันเก่งเว้ยแต่นะครับนะเหนือสิ่งอื่นใดนะครับในโลกของ Night Crow เดี๋ยวกูจะพูดว่า Power ไว้อะเราสามารถ เปลี่ยนอาชีพได้ตลอดเวลานะครับนะ ครับแต่มันจะมี delay ทุก 5 นาทีนะอย่างเช่นนะครับนะ ผมเล่นตัว Dual Sword นะครับเป็นหลักอาชีพ Dual Sword เป็นหลักผมอยาก เวลาฟาร์ม ผมอยากเอาตัวธนูมาฟาร์มนะครับนะเห็นไหม ผมอยากเอาธนูมาฟาร์มนะครับก็สามารถ swap เป็นธนูได้เลย หรือว่าอยากเอาตัวเวทมาฟาร์มก็สามารถ swap ได้เลยเห็นไหมกดเปลี่ยนอาชีพตรงนี้ครับแล้วกดตกลงอาชีพคุณจะเปลี่ยนทันทีเลยนะครับนะครับอาชีพคุณจะเปลี่ยนทันทีเลยคุณอยากเป็นดาบใหญ่คุณอยากเป็น พลหอกพลดาบดาบโล่ธนู rogue นะครับหรือว่าเป็น Professor นะครับแล้วก็ scholar นะครับสามารถเป็นได้เลยนะครับแต่นะครับนะคุณเปลี่ยนได้ก็จริงนะครับ skill จะไม่เปลี่ยนตามคุณต้องไปเรียน skill ของสายนั้นๆแล้วก็หาอาวุธของสายนั้นๆนะครับเพื่อที่จะ ใช้ skill ได้นะครับนะแต่ถามว่าดีไหมนะครับระบบแบบนี้ก็ดีนะเพราะบางครั้งอ่ะเราไป drop ของนะครับอย่างเช่นอาจจะได้ดาบใหญ่มาหรือว่าบางทีอาจจะได้ธนูสีฟ้ามาอาจจะได้ของสีฟ้าอาชีพอื่นอ่ะเราก็สามารถเล่นได้ด้วยนะครับนะมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับนะผมว่าระบบนี้ดีนะแบบเอ้ยวันนี้อยากเล่นธนูอ่ะกูแบบ drop ธนูได้กูก็เล่นธนูนะครับนะ skill ก็ไม่ต้องซื้อ skill แพงก็ได้ซื้อ skill แบบถูกๆก็ได้นะครับเพื่อเอามาทำฟาร์มอย่างเดียวนะครับผมยังคิดอยู่ว่า ถ้าเราเปลี่ยนอาชีพแล้วอ่ะอาชีพที่ฟาร์มดีที่สุดอ่ะ มันเป็นธนู ใช่ไหม หรือว่าเวทปะคุณคิดว่าไงอันไหนดีสุดธนูกับเวทนะครับนะแต่ก็ได้หมดแหละนะครับมันได้หมดอ่ะไม่ซีเรียสนะครับขอให้เราได้ของมาเถอะนะครับนะขอให้เราได้ของมาเถอะเนาะนะครับนะเพราะยังไงอ่ะอาชีพฟาร์มอาชีพตีไกลอ่ะมันก็ ฟาร์มเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับนะมันโกงนะมันโกงนะครับนะโกงมากๆถือว่าโกงมากๆนะครับ เห็นไหมดูดิผมยืนไว้ตรงนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยกระต่ายมันเกิดเว้ยนะครับเห็นไหมกระต่ายอังฝุ่นมันเกิดเดี๋ยวมันก็จะวิ่งตีมันไปเรื่อยนะครับอ่ะตรงนี้อ่ะเราปรับมาตรงนี้เห็นไหม อ่ะเห็นไหมเห็นไหมนะครับนะมันก็จะตีไปเรื่อย20 เมตรมันก็จะวิ่งตีไปของมันอ่ะ นะครับอ่ะกระต่ายหางฝุ่นวิ่งตีหน่อย ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่ดีมากๆเลยนะครับนะเป็นอีกหนึ่งทางที่แบบว่า สะดวกสบายอ่ะนะครับสำหรับในการฟาร์มเนาะนะครับก็เพื่อนๆมีวิธีฟาร์มที่ไหนไหมส่วนการฟาร์มถามว่าแอดแบงค์ ลงฟาร์ม1ชั่วโมงนะครับนะต่อ1วันเนี่ยเคยได้มากสุดเท่าไหร่เต็มที่นะ4อัน <laughs> 4อัน1ชั่วโมงเนี่ยผมว่าเยอะแล้วนะ4อันเนี่ยต้องไปลุ้นอีกนะว่ามันจะเป็น4อันแบบผูกมัดกับ4อันแบบไม่ผูกมัด ถ้าเป็น4อันแบบผูกมัดก็ เอาไป craft ของนะครับนะเพราะโมริออนเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆนะครับเพื่อนๆก็รู้อยู่โมริออนเนี่ยจะเป็น เหมือนจะเป็นจุดศูนย์กลาง item ของเกม Night Crow เลยก็ว่าได้ เพราะมันใช้ craft ทั้งของสีฟ้าชุดสีฟ้าของสำคัญอื่นๆด้วยนะครับ ก็จะต้องผ่านโมริออนหมดเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับนะ ให้ ขยันฟาร์มกันด้วยนะครับนะ หลายคน พอผ่านไปหน้า พอ patch อนาคตเข้ามาอาจจะล่าบอสแล้วก็ได้โมริออนเนาะนะครับ ตอนนี้มันยังหาได้วิธีเดียวก็คือการ มาลงดัน ดันแห่งความรุ่งเรืองนะครับ ก็มันมีแค่วิธีเดียวที่หาได้นะตอนนี้นะเนี่ยผมกด monster ดูเนี่ยนะครับ มันมีวิธีเดียว นะ มันก็ นะครับมันก็น่าเศร้านะครับนะถ้ามันล่าบอสโลกได้หรือว่าล่าอะไรได้ผมว่ามันน่าจะเจ๋งกว่านี้นะ นะครับแต่มันก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับนะสำหรับการหาโมริออนใช้นะครับนะอย่างที่บอกนะ คือเพื่อนๆต้องดูราคาตลาดด้วยว่าเฮ้ยวันนี้ราคาโมริออนมันสูงไหมถ้าสูงก็รีบขายแต่ถ้ามันต่ำก็เก็บไว้รอมันสูงก่อนค่อย ขอให้หมานๆนะครับกับการฟาร์มโมริออนแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง TPGM Channel ด้วยนะครับสำหรับความรู้ดีนะครับนะไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับนะครับนะ